สวัสดีค่ะ โค้ชพี่เจี๊ยบลูกศิษย์แม่มดกัญชารายงานตัวนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันอังคารนะคะเป็นวันอังคารที่ 25 พฤษภาคม 2564 ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสบายดีกันไหมพี่เจี๊ยบฝากแชร์ด้วยนะคะ วันนี้พี่เจี๊ยบ หลายๆคนณวันนี้นะคะ คิดว่าคงจะเห็นคลิปเนาะวันนี้พี่เจี๊ยบจะพูดถึงเรื่องคลิปที่เขาได้ แชร์กันที่เขาได้แชร์กันไป ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook หรือใน LINE นะคะ ช่วงเวลา2น่าจะ 2 วันนี้ค่ะนะคะ ที่เราเห็น คลิปนี้ ทุกคนคงน่าจะเห็นก็คือคลิปที่น้องผู้หญิงท่านหนึ่งนะคะกำลังไลฟ์สด การทำอาหารแล้วก็อยู่ๆก็ฟุบลงไปนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้พี่เจ้าก็คือถ้าเกิดว่ามองปกติถ้ามองทั่วไปนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุเพนคะถ้ามองโดยทั่วไปตอนแรกๆพี่เจ้ายังไม่เห็นข้อมูลนะคะว่า ทางเพื่อนหรือญาติเนี่ยได้แชร์ออกมาแล้วว่าเป็นเพราะอะไรนะคะที่เขาเสียชีวิตไปแต่กำลังจะบอกว่า ตอนแรกเนี่ยค่ะพอเราเห็น อาการอย่างนั้นนะคะมันก็เป็นได้2เหตุนะคะนั่นคือเรื่องของโรคหลอดเลือดนะคะซึ่งหลอดเลือดเนี่ยจะมีอยู่2อย่างที่สำคัญนะคะที่เป็นอันตรายต่อเราก็คือหลอดเลือดสมองแล้วก็หลอดเลือดหัวใจนะคะซึ่งทั้งสองเนี่ยมันเป็นอันตรายถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นแล้วก็คืออันตรายถึงชีวิตเลยนะคะถึงชีวิตเลย <coughs> ทีนี้ ไอ้เรื่องของหลอดเลือดเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้กำหนดว่าคนผอม ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ หรือว่าต้องคนอ้วนเท่านั้นถึงจะมีภาวะอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยหลอดเลือดเนี่ยมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากว่าการที่มีไขมันนะคะ <coughs> มีไขมันมาอุด นะคะคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นนะตอนแรกๆเนี่ยระบบการเผาผลาญมันดีนะมันก็จะไม่มีปัญหานะสังเกตดู เด็กๆอายุ10 กว่า 20 กว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะคะจะไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือด ห <coughs> รืออาการหัวใจวายไม่มีปัญหาเรื่องนี้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากคนที่อายุมากขึ้นนะพออายุมากขึ้นเนี่ยนะคะมันก็จะเกิดภาวะที่ไขมันไปสะสมอยู่สวัสดีเจ้าคุณพิรตาสวัสดีค่ะไปสะสมอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าช่วงแรกเนี่ยมันไปสะสมที่กล้ามเนื้อไปสะสมที่ ชั้นผิวหนังใต้ผิวหนังก็ไม่เป็นไรแต่พอเราอายุมากขึ้นหรือว่าเรามีไขมันสะสมมากขึ้นเนี่ยค่ะนะคะมันก็เลยทำให้ไขมันจะไปสะสมที่ตรงช่องท้องนะคะเมื่อมันสะสมในตับเรียบร้อยแล้วไม่พอแล้วมีมากเกินนะคะมันเกิดจากภาวะอะไรเกิดจากภาวะที่คนทานอาหารมากเกินความต้องการทานพวกไขมันพวกน้ำตาลนะคะตัวดีเลยนะของหวานน้ำตาลซึ่งแน่นอนที่สุดเลยเราหลีกเลี่ยงกันไม่ได้ส่วนใหญ่คนก็ชอบกินนะน้ำตาลเกินนะคะกินน้ำตาลเกินความต้องการของร่างกายมันก็จะสมไปในรูปของ ไกลโคเจนนะคะแล้วก็ในรูปของ ในรูปของคอเลสเตอรอลนะคะพอมันสะสมอยู่ที่ช่องท้องค่ะพอมันสะสมที่อื่นเต็มแล้วมันก็มาสะสมที่ช่องท้องสะสมกันระยะหนึ่งใช้เวลานานนะคะ ไขมันตรงช่องท้องเนี่ยพี่จะพูดหลายครั้งเลยว่าเป็นไขมันที่อันตรายที่สุดเลย เพราะมันจะเป็นไขมันชนิดเดียวที่สามารถ หลุดเข้าไปในเส้นเลือดของเราได้หลุดเข้าไปในกระแสเลือดในเส้นเลือดของเราได้นะไขมันช่องท้องเป็นไขมันส่วนที่ลดยากที่สุดเลยพอเราอายุมากขึ้นนะคะมันก็จะเกิดภาวะที่ทำให้ไม่ว่าเราจะออกกำลังกายได้ดีนะหรือเราจะควบคุมอาหารได้ดีนะ ตรงช่องท้องเราเป็นอะไรที่ยากที่สุดเลยทีนี้เขามีการ ตรวจนะพี่จะแน่ใจว่าหลายคนอาจจะไม่เคยตรวจด้วยซ้ำไปนะอาจจะตรวจแค่อะไรอะชั่งน้ำหนักตัวเองว่าตัวเองหนักเท่าไหร่คุณนนยงสวัสดีค่ะชั่งน้ำหนักตัวเองว่าตัวเองหนักเท่าไหร่แล้วก็ วัดไปตรวจเลือดไปตรวจไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอล LDA นะคะ HDA เสียมากกว่าแต่น้อยคนนักที่จะตรวจไขมันช่องท้องมีใครบ้างคะที่เคยตรวจไขมันช่องท้องที่มีอยู่7คน8คนตรงนี้มีใครบ้างยกมือกด1ซิว่าใครเคยทราบบ้างว่าไขมันในช่องท้องของเรานั้นมีตัวเลขที่เท่าไหร่ นะคะอันนี้อันตรายนะคะเราอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่ามันอันตรายขนาดไหนมันคือระเบิดเวลานะเป็นระเบิดเวลาที่อยู่ในช่องท้องของเราพร้อมที่จะระเบิดเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ค่ะอย่าลืมว่าเส้นเลือดของเรานะคะเส้นเลือดต่างๆเนี่ยถ้าเราเอามาร้อยเรียงรวมร้อยเรียงกันแล้วก็นะคะเอามาต่อกันนะเส้นเลือดในระบบร่างกายของเราเนี่ยพันโลกได้3รอบครึ่งเลยนะคะ คุณสุจินต์สวัสดีค่ะเมื่อพันโลกได้3รอบครึ่ง2รอบครึ่งโทษทีค่ะ2รอบครึ่งนะคิดดูว่าในร่างกายของเราเราจะทราบไหมคะว่าส่วนไหนในร่างกายของเราที่มันจะอุดตันหมายถึงเส้นเลือดเนี่ยจะอุดตันจะมีไขมันไป เมื่อไหร่ที่มันจะหลุดออกไปเราไม่มีวันรู้ค่ะนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่นะคะต่อให้เราไม่ได้อ้วนมันก็เกิดขึ้นได้ค่ะนะคะคุณสุนทรบอกว่าแชร์แล้วขอบคุณค่ะทีนี้เรามาดูว่าระดับไขมันในช่องท้องของเรามันมีระดับที่เท่าไหร่นะพี่เจี๊ยบเองเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะว่าตัวพี่เจี๊ยบเองเกิดอะไรบ้างนะคะ ถ้าสมมติว่าเราไปตรวจแล้วนะคะมันจะอยู่ระหว่าง1ถึง9อันนี้ถือว่าปกติดีนะคะไขมันในช่องท้องถือว่าปกติดีถ้ามันเป็น10ถึง14อันนี้นะคะอันนี้เริ่มมีความเสี่ยงแล้วนายอภัยสวัสดีค่ะเริ่มมีความเสี่ยงแล้ว10ถึง14เริ่มมีความเสี่ยงโคตรเริ่มแล้วนะคะถ้าเป็นที่ตัวเลขที่15ถึง59อันนี้มีความเสี่ยงสูงเลยนะคะพร้อมที่จะหลุดไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครรู้ไม่จำเป็นว่าต้องผอมไม่จำเป็นว่าต้องอ้วนนะมันสามารถหลุดได้เขาเรียกว่าแจ็คพอตบางที จะพูดว่ามันเกิดจาก โชคร้ายหรือเปล่าก็สามารถพูดได้เลยนะคะเกิดจากโชคร้ายด้วยหรือเปล่าเพราะว่าไม่มีใครรู้เลยนะคะทีนี้ไขมันตรงนี้พี่เจี๊ยบจะเล่าให้ฟังเมื่อ ปีที่แล้วนะคะพี่เจี๊ยบก็ไม่เคยรู้เลยนะ พออายุมากขึ้นอย่างที่บอกนะคะพออายุมากขึ้นเนี่ยน้ำหนักตัวมันก็มากขึ้นตามไปบางทีการกินอะไรนิดเดียวมันก็อ้วนนิดเดียวมันก็อ้วนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่เจี๊ยบก็ไปตรวจนะคะไปวัดนะคะปรากฏว่าของพี่เจี๊ยบ13ค่ะ14เมื่อไหร่นั่นคือระเบิดเวลานะ14 15เมื่อไหร่นะคือระเบิดเวลาที่อยู่ในที่เรากำลังอุ้มระเบิดเวลาอยู่ในตัวเราเราอุ้มมันไปด้วยทุกที่เลยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราตระหนักแล้วว่า10 13 14นะคะ15เนี่ยถือว่าอันตรายแล้วน่ากลัวแล้วเราก็เลยได้คิดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องออกกำลังกายแต่เชื่อไหมคะว่าพี่จะเป็นคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายที่สุดเลยนะเป็นคนที่ คือออกหยุดออกหยุดตลอดเวลาพยายามหาแรงบันดาลใจต่างๆมากมายเพื่อที่จะทำไงให้มันออกกำลังกายเพราะมันไม่มีอย่างอื่นที่จะช่วยเราได้นอกจากการออกกำลังกายและก็การคุมอาหารอาหารเราก็ชอบกินอาหารทอดอาหารมันของโปรดเลยค่ะหมูสามชั้นทอดนี่ของโปรดหมูกรอบนี่ของโปรดของพี่เจี๊ยบเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไร ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะต้องมาลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพราะว่ามันไป13แล้วอะค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกกำลังกายนะคะแล้วก็คุมอาหารแต่มันยากมากเลยนะแต่กำลังจะบอกว่าไขมันตรงช่องท้องนี่มันเป็นไขมันที่อันตรายที่สุดเพราะว่ามันหลุดออกไปได้อย่างกรณีของเคสที่เราเห็น ในวิดีโอมันมี2นะคะถ้าเกิดว่าพี่จะยังไม่เห็นคำตอบนะสมมุติว่าพี่จะยังไม่เห็นคำตอบว่าน้องเขามีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะคะก็คือว่า1ถ้าเกิดอาการแบบนี้มันเป็นได้2อย่างคือเส้นเลือดหัวใจกับเส้นเลือดสมองนะคะทีนี้เส้นเลือดหัวใจมันเร็วมากถ้ามันเป็นก็คือปุบนะหัวใจวายเลยอะค่ะมันไม่ทันสั่งเสียเลยนะคะถ้าเก็บกับเส้นเลือดหัวใจมันไม่ต้องสั่งเสียอะไรเลยมันปุบเดียวนะเคยเห็นเราก็เห็นมากมายพี่จะว่าเนาะเห็นตามคลิปวิดีโอต่างๆเนาะที่อยู่ๆก็ มีนักข่าวกำลัง ทำข่าวไม่ว่าจะเป็นประเทศเราหรือต่างประเทศหรือนักกีฬากำลังวิ่งกำลังออกกำลังกายแล้วอยู่ๆแป๊บเดียวยืนอยู่ดีๆอยู่ก็ฟุบลงไปเลยแล้วก็หัวใจวายนะคะหัวใจวายปั๊มหัวใจก็ไม่กลับมาหัวใจวายเสียชีวิตโดยที่ไม่ได้ล่ำลาใครเลยนั่นคือภาวะของ เขาเรียกว่าหัวใจวายเฉียบพลันนะซึ่งมีอาการบอกล่วงหน้าไหม จริงๆแล้วมันมีนะคะมันจะต้องมีอาการเตือนก่อนทุกอย่างในร่างกายของเราเนี่ยค่ะ มันจะส่งสัญญาณนะ มันจะส่งจดหมายส่งอีเมลมาเตือนเราก่อนนะคะมันจะเตือนเราก่อนแต่เนื่องจากว่าเราอาจจะไม่ระวังตัวหรือไม่คิดถึงมันนะอาจจะเอ้ยไม่มีอะไรมั้งอ่ะนะอาการของ หัวใจเนี่ยค่ะมันจะมีสมมติสำหรับคนที่ยังไม่เคยคิดว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องหัวใจมาก่อนนะคะแล้วอยู่ๆก็หนึ่งอะไรบ้างคะหนึ่งมันแปลบก่อนที่ด้านซ้ายนะคะตรงแขนตรงหัวไหล่ด้านซ้ายเนี่ยมันจะแปลบนะแล้วมันก็อาจจะหายไป มันอาจจะมีเจ็บแป๊บๆแล้วก็หายไปหรือว่าการออกกำลังกายบางทีออกกำลังกายเหนื่อยแต่ถ้าหากว่าเราเป็นนักกีฬาออกกำลังกายมาก่อนอันนี้จะไม่รู้เลยค่ะนะจะไม่รู้เลยเพราะว่าเขาออกกำลังกายจนเป็นปกติเขาก็จะไม่รู้แต่สำหรับบางคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะแล้วไปออกกำลังกายเนี่ยนะคะมันก็อาจจะเกิดภาวะเหนื่อยมากอย่างเช่นกรณีที่ ไปตรวจที่โรงพยาบาลเวลาไปตรวจเนี่ยคุณหมอก็จะให้เดินสายพานเนาะให้เดินให้วิ่งสายพานเพื่อที่จะดูสมรรถภาพในการทำงานของหัวใจอันนั้นแหละแล้วก็จะวิ่ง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 แล้วให้เหนื่อยนะแล้วคุณหมอก็จะดูว่าภาวะหัวใจเป็นอย่างไรนะคะแต่ทีนี้นั่นคือในกรณีที่คนที่เขาออกกำลังกายเป็นปกติแล้วมันก็จะไม่รู้เพราะเขาก็ไม่เหนื่อยเนาะการออกกำลังกายแต่สำหรับคนปกติเนี่ยมันก็ส่งสัญญาณหลายอย่างนะในเรื่องของระบบหัวใจนะทีนี้ถ้าเรา สงสัยนะคะแล้วเราคิดว่าเราไม่ชะล่าใจอะค่ะพอมันเกิดปัญหาปั๊บนึงนะมีอะไรผิดปกติปั๊บรีบไปหาหมอตรวจก่อนเพื่อที่จะได้ดูแลตัวเองต่อไปแต่ในกรณีที่อันนั้นคือเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะซึ่งถ้าเกิดและไม่ต้องได้ลำลาละค่ะแป๊บเดียวเองไปเลยนะเพราะมันเรื่องของหัวใจแต่ทีนี้มันมีอีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นหลอดเลือดสมองนะคะหลอดเลือดสมองเนี่ยสมมติปั๊บมันไปอุดที่สมองปั๊บเนี่ยค่ะสมองก็จะขาดเลือดถูกไหมคะสมองจะขาดเลือดแต่ทีนี้เวลาสมองขาดเลือดเนี่ยมันก็มีปัจจัยก็คือ1มันต้องแสดงอาการไหมแสดงอาการเช่นเดียวกันค่ะ1นะมันจะต้องมีอาการอะไรบ้างนะคะ1มันจะต้องปากเบี้ยวก่อนนะคะปากมันจะ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะมันจะเอียงไปข้างหนึ่งมันจะไม่ balance กันนะสังเกตดูโดยให้คนที่อยู่รอบตัวเราสังเกตเพราะว่าตัวเจ้าตัวเองอาจจะไม่รู้นะอันนั้นอันที่หนึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวแต่ว่าอย่างอื่นก็สามารถรู้ตัวได้เช่นมันจะเกิดอาการหัว เขาเรียกว่าปวดหัวอย่างรุนแรงชนิดที่ไม่เคยปวดมาก่อนนะคะหรือว่าลักษณะของอาการลิ้นค่ะ ลิ้นแข็งชั่วขณะหนึ่งนะหรือว่าสังเกตดูโดยการแลบลิ้นถ้าหากว่าเรามีญาติพี่น้องเราหรือคนในครอบครัวอยู่ๆก็ หน้าเอียงไปข้างหนึ่งหรือลิ้นหน้าเนี่ยปากมุมปากเนี่ยตกไปข้างให้เขาแลบลิ้นค่ะนะคะให้เขาแลบลิ้นดูเราจะเห็นถ้าหากว่าเกิดปัญหานี้ลิ้นมันจะเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งค่ะมันจะไม่ตรงหรือไม่ก็ให้ยกมือสองข้างขึ้นมานะคะการยกมือสองข้างถ้าหากว่าด้านใดด้านหนึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับหลอดเลือดสมองปั๊บมันจะยกไม่ขึ้นค่ะมันจะอ่อนแรงนะนั่นคือการสังเกตนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยอาการแบบนี้มันจะเกิดขึ้นแวบเดียวแป๊บเดียวแล้วก็จะหายไปนะคะหายไปนั่นหมายความว่ามันอาจจะ ตีบแป๊บนึงแล้วก็โอเคปกตินะแต่ว่ามันส่งสัญญาณแล้วว่า สมองของเราไม่ปกติเส้นเลือดสมองของเราไม่ปกติแล้วนะแล้วถ้าเราไปหาคุณหมอทันก็ไม่มีปัญหาหรือในกรณีที่เกิดขึ้นมาแล้วนะ กรณีที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยพอเกิดขึ้นมาแล้วเกิดอะไรขึ้นปั๊บนะสิ่งแรกเลยถ้าเกิดว่าอยู่ๆก็ล้มตึงลงไปเลยนะคะแล้วก็ปากเบี้ยวพูดอะไรไม่เป็นภาษาเรียกอะไรไม่ได้นะอย่างนั้นนะคะสิ่งที่ทำสำหรับโรคหลอดเลือดสมองนะยังมีโอกาสนะที่จะฟื้น อาจจะกลับมาไม่เหมือนเดิมก็ได้แต่ยังมีโอกาสมีชีวิตรอดผิดจากเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจค่ะถ้ามันอุดตันแล้วอันนั้น กู้ไม่ได้แล้วค่ะกู้ยากนะคะกู้ยากนะแต่ถ้าเป็นสมองเนี่ยยังทันต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ ภายใน4ชั่วโมงต้องไปให้ถึงโรงพยาบาลทันทีนะภายใน4ชั่วโมงเรามีเวลา3ชั่วโมงก่อนเนาะ3ชั่วโมงถึงโรงพยาบาลแล้วคุณหมอจะมีเวลาอีก1ชั่วโมงในการที่จะให้ยาละลายลิ่มเลือดเพราะว่า มันไปอุดตันที่สมองค่ะที่หลอดเลือดสมองซึ่งไม่รู้ว่าเป็นส่วนไหนถ้าเป็นส่วนที่สำคัญนั้นก็มีปัญหาแต่ว่าถ้ามันไปอุดตรงส่วนที่ไม่สำคัญเท่าไหร่นะคะก็ยังฟื้นตัวได้เร็วนะคะแต่ว่าถ้ามันไปอุดตรงหลอดเลือดที่สำคัญนะหนึ่งนะคุณหมอจะทำการ ให้ยาละลายลิ่มเลือดนะคะเมื่อมันละลายลิ่มเลือดเสร็จสักพักหนึ่งเลือดก็ไหลเวียนดีนะเพราะฉะนั้น4ชั่วโมง 4ชั่วโมงทองจะต้องถึงโรงพยาบาลนะคะนะต้องถึงโรงพยาบาล3ชั่วโมงเอาไม่ต้อง4 3ชั่วโมงแหละเพราะคุณหมอมีเวลา1ชั่วโมงนะคะที่จะต้องจัดการทุกอย่างเพราะฉะนั้น3ชั่วโมงภายใน3ชั่วโมงเราต้องไปถึงโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลยนะส่วนอาการที่จะกลับมาเหมือนเดิมหรือไม่นั้นก็ต้องดูว่ามันเป็นที่ตรงไหนมากน้อยแค่ไหนมันขาด ออกซิเจนมันขาดอาหารไปนานหรือยังนะคะสมองขาดออกซิเจนไปนานแค่ไหนนะถ้าขาดไปมากเนี่ยมันก็จะทำให้บริเวณสมองส่วนนั้นนะตายนะคะ บริเวณสมองส่วนนั้นตายทีนี้สมองส่วนนั้นตายแล้วเกิดอะไรขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยจากการที่เขาพูดกันว่าเซลล์สมองเป็นเซลล์ที่ มันเกิดแล้วมันไม่เพิ่มอะนะคะบอกมันไม่เพิ่มเซลล์สมองสมมติว่ามีอยู่สักสมมติมีสัก10 ล้านสมมติ10 ล้านพี่จำตัวเลขไม่ได้10 ล้านสมมติ10 ล้านล้านเซลล์เนี่ยนะคะมันก็อยู่แค่นั้นแล้วมันตายไปพอมันตายไปมันก็จะไม่เกิดใหม่อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนที่อายุมากๆขึ้นสังเกตดูก็จะเป็นโรคสมองเสื่อมนะคะเป็นอัลไซเมอร์เพราะว่าเซลล์สมองมันไม่สร้างแล้วแต่จริงๆนะผลการวิจัยก็มีบอกไว้อย่างนี้นะคะว่า แม้กระทั่งว่าเซลล์สมองส่วนนั้นนะคะมันตายไปแล้วนะคะเนื่องจากว่าเลือดไม่ไปเลี้ยงนะคะเพราะเนื่องจากว่าเกิดการตีบนะคะเกิดการตันนะคะหรือว่าแตกนะคะแล้วมันไม่ไปเลี้ยงแล้วแต่ถ้าหากว่าเราได้ฟื้นฟูนะคะ สมองส่วนเส้นสมองส่วนที่อยู่ข้างๆบริเวณนั้นสามารถที่จะฟื้นฟูแล้วมาทำหน้าที่แทนได้นะคะนั่นจากการวิจัยของเขาว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่จะให้คนคนนั้นกลับไปเป็นเหมือนใช้เวลาค่ะในการฝึกกายภาพบำบัดนะคะในการต้องฝึกใหม่เลยต้องหัดบางคนต้องเดินไม่ได้อยู่ชั่วขณะหนึ่งบางคน ครึ่งซีกเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์นะคะครึ่งซีกเคลื่อนไหวไม่ได้เลยที่จะต้องทำก็คือจะต้องกายภาพบำบัดนะเรียกฟื้นให้สมองของเขาสร้างคล้ายๆกับสร้างเซลล์ใหม่นะที่อยู่เรียงใกล้ๆกับเซลล์ที่เสียหายไปแล้วเนี่ยให้ฟื้นขึ้นมาแล้วก็มาทำหน้าที่แทนนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือว่าเส้นเลือดสมอง แตกถ้าไม่ใช่ส่วนที่สำคัญนะเป็นเส้นเลือดฝอยอะไรพวกเนี้ยมันสามารถกลับมาฟื้นฟูได้ผู้ชายนะคะจะฟื้นฟูได้เร็วกับผู้หญิงพี่เจ๊ก็ไม่ทราบว่าทำไมเนาะนะผู้ชายจะฟื้นฟูได้มากกว่าผู้หญิงแล้วเวลาเกิดเหตุการณ์เส้นเลือดสมองเนี่ยมักจะเกิดช่วงเวลาเช้านะไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันอย่างกรณีแม่พี่เจี๊ยบก็เหมือนกันนะคะแม่พี่เจี๊ยบเองก็เป็นสโตรกนะคะเป็นเบาหวานก่อนสาเหตุเห็นไหมฮะสาเหตุของการเกิดโรคสมองเนี่ยค่ะมันเกิดเพราะว่า น้ำตาลก่อนเนาะ กินพวกน้ำตาลตัวร้ายก่อนเลยนะคะน้ำตาลตัวร้ายเลยกินน้ำตาลเยอะนะก็ทำให้เส้นเลือดมัน นานๆไปเส้นเลือดมันกรอบนะเส้นเลือดมันไม่ยืดหยุ่นนะมันแข็งนะฮะทีนี้กัญชาเรามาพูดถึงกัญชากัญชาจะช่วยได้อย่างไรในกรณีที่เป็น โรคหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองหรือหลอดเลือด หัวใจนะกัญชานะคะไม่ว่าจะเป็นตัว CBD เอาเราพูดถึง CBD นะตัว CBD สำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจก็ใช้ CBD ก็พอนะหรือว่าคนที่จะดูแลเรื่องหัวใจหรือดูแลสุขภาพอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งไม่เกี่ยวกับเรื่องไวรัสตับอักเสบไม่เกี่ยวกับเอสนะคะก็สามารถใช้ CBD ได้ CBD เขาจะเข้าไปช่วยในการที่ทำให้หลอดเลือดนะคะมีความยืดหยุ่นเพราะมันสำคัญมากเลยนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นไม่แข็งนะเราก็เปรียบเสมือน นึกง่ายๆนะมองภาพง่ายๆว่ามันเหมือนกับหนังกระติกหนังยางอะค่ะนะ ใหม่ๆนี่มันยืดหยุ่นได้ดีนะเวลาเราดึงนี่มันดึงได้ไกลได้ยาวนะแต่ว่าถ้าหากว่า ทิ้ง หนังยางเนี่ยหนังกระติกเนี่ยทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันก็เกิดอาการที่ดึงแล้วมันก็ไม่ยืดหยุ่นแล้วพอดึงไปแรงๆหน่อยมันก็ขาดหลอดเลือดของเราก็เช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าหลอดเลือดส่วนไหนก็เช่นกันอาหารนี่แหละค่ะมันทำให้หลอดเลือด เกิดการแข็งตัวได้นะคะหลอดเลือดพวกน้ำตาลเนี่ยค่ะพวกน้ำตาลซึ่งส่งผลให้เป็นเบาหวานหรือเป็นโรคความดันนี่แหละตัวไขมัน ชนิดเลวต่างๆที่เรากินเข้าไปทุกวันแล้วมันสะสมอยู่ทุกวันจนกระทั่งมันทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งเพราะว่ามันมีพวก เขาเรียกว่าตะกรันพวกไขมันพวกคอเลสเตอรอล ไปเคลือบอยู่ตรงผนังหลอดเลือดซึ่งหลอดเลือดของเรามันเล็กนิดเดียวนะคะมันเล็กนิดเดียวช่องทางในการที่จะลำให้เลือดลำเลียงสารอาหารไปส่งเซลล์เนี่ยมันนิดเดียวจริงๆนะแล้วพอนานวันไปเราไม่ออกกำลังกายเรากินอาหารที่มันเกิดภาวะที่ยิ่งทำให้เกิดไขมันเยอะๆสะสมอยู่เยอะๆเนี่ยมันก็ทำให้ สิ่งพวกนี้มันไปเคลือบนะคะไปพอกอยู่ที่ หลอดเลือดของเรานะคะทีนี้มันพอกไปนานๆนานๆปั๊บเนี่ยหลอดเลือดที่เคยกว้างที่เคยทำให้เม็ดเลือด เคลื่อนตัวไปได้ดีมันก็ส่งผลให้แคบลงนะแคบลงเพราะมันไปพอกทีนี้เราไม่รู้หรอกค่ะว่ามันไปพอกตรงไหนบ้างเรารู้ได้ไงฮะสองรอบครึ่งของ พันโรคได้2รอบครึ่งอะค่ะมันเยอะขนาดนั้นในหลอดเลือดในร่างกายของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นเราไม่มีวันรู้เลยว่าตรงไหนมันจะตีบมันจะตันเราไม่รู้เด็ดขาดเลยจนกว่ามันจะเกิดอาการนะคะนะอันนั้นเป็นภาวะเสี่ยงเนาะแต่ทีนี้เราจะทำอย่างไรนะเราก็จะทำได้โดยการที่เราต้องออกกำลังกายนะออกกำลังกายเราต้องกินอาหารที่ดีเช่นกินอะไรบ้างคะกินพวกโอเมก้านะคะกินโอเมก้านะกินพวกเลซิตินโอเมก้า3เนี่ยมันจะพวกน้ำมันปลาเนี่ยมันจะช่วยนะทำให้ ไขมันที่เกาะพวกคอเลสเตอรอลที่เกาะตามผนังหลอดเลือดนะคะนะสะอาดแล้วก็ที่สำคัญคือกินผักเยอะๆค่ะนะผักกินเข้าไปเยอะๆเลยนะคะสกัดได้สกัดปั่นปั่นปั่นกินเลยเพราะว่าถ้าหากว่าเม็ดเลือดของเราสะอาดหลอดเลือดเราสะอาดเนี่ยนะคะมันก็ไม่เสี่ยงต่อภาวะที่จะเกิดโรคหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดสมองอย่างที่บอกกัญชาเข้าไปช่วยทำหน้าที่เนี่ยค่ะทำหน้าที่ ทำให้หลอดเลือดเกิดความยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ไม่เกิดการแตกหรือการอุดนะคะเพราะว่า ในภาวะของหลอดเลือดเนี่ย ในเรื่องของหลอดเลือดนี่มันเกิดขึ้นก็เกิดภาวะของความดันเนาะเกิดในเรื่องของหัวใจด้วยนะมันสัมพันธ์กันนะทีนี้หัวใจเนี่ยมันต้องปั๊มเลือดไปส่งเซลล์ทีนี้ถ้าหากว่า เส้นเลือดของเราหรือเม็ดเลือดของเราเนี่ย มันกินน้ำตาลเยอะเนาะมันก็เกิดความหนืดนะเม็ดเลือดของเราเกิดความหนืดพอเกิดความหนืดสังเกตดูง่ายๆเลยมันไปช้าไหมคะมันไม่ค่อยไหลเวียนเนาะมันไหลเวียนมันไปค่อยๆกระดึบกระดึบไปเพราะมันเหนียวค่ะมันไม่โฟล์ค่ะเม็ดเลือดของเรามันเหนียวมันค่อยๆไปแล้วทีนี้พอไปเกิดตรงไปเจอตรงส่วนที่มันตีบค่ะมันก็ค่อยๆเรียงตัวไปนะแล้วถ้าเผลอๆเมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดการเกาะตัวเพราะเลือดเรามันหนืดนะ พอเลือดเรามันหนืดเลือดแทนที่มันจะไปมันจะวิ่งไปเป็นเม็ดเม็ดนะคะเป็นเม็ดเม็ดเรียงกันไปสวยงามเนี่ยมันกลับไปเกาะเพราะมันเหนียวค่ะมันไปเกาะเป็นก้อนนะมันไปเกาะเป็นก้อนแล้วพอมันไปเกาะสมมติว่ามันกำลังเดินทางไปที่สมองเนี่ยกำลังส่งเม็ดเลือดแดงเนี่ยเอาอาหารเอาออกซิเจนนะคะ ไปส่งที่สมองปรากฏว่าพอไปถึงสมองปั๊บนะสมองส่วนนั้นนะเกิดการตีบอยู่นะเพราะมันมีไขมันมีคอเลสเตอรอลไปเกาะอยู่แล้วเลือดมันดันหนืดด้วยแล้วมันดันเกาะเป็นก้อนมันไม่ได้ไปทีละเม็ดนะคะมันไปเป็นก้อนแล้วมันไปถึงบริเวณแคบมันไปไม่ได้ นะมันไม่สามารถที่จะ ไปได้หัวใจก็บีบค่ะพอเลื่อนไปไม่ถึงเนี่ยหัวใจทำการบีบนะบีบอย่างแรงนะมันต้องบีบเพราะมันต้อง ส่งเลือดไป ส่วนสมองนะคะพอมันบีบตัวแรงมันก็อาจจะเกิดภาวะที่เกิดการแตกได้ด้วยนะเกิดการแตกได้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือเมื่อมันอุด ที่สมองนะคะก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตถ้ามันไปอุดที่หัวใจก็คือหัวใจวายเฉียบพลันถึงเสียชีวิตเลยเพราะฉะนั้นภาวะของโรคหลอดเลือดสมองมันเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นฆาตกรเงียบเป็นเพชฌฆาตเงียบนะคะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้แต่ว่าถ้าเราสังเกตเราก็จะรู้ด้วยตัวเองเราจะรู้ค่ะถ้าเราสังเกตแล้วเรามีความรู้ว่าอาการแบบนี้มันเกิดจากภาวะอะไรแล้วรีบแก้ไขนะหนึ่งต้องรีบออกกำลังกายนะค่อยๆแต่ออกตามสภาพนะตามสภาพของแต่ละคนการออกกำลังกายที่ดีคือออกสม่ำเสมอไม่ต้องแรงไม่ต้องหนักหน่วงมากแต่สม่ำเสมอทุกวันอย่างน้อยวันละครึ่งชั่วโมงอย่างที่บอกพี่เจี๊ยบเองก็เริ่มนะคะเริ่มหลังจากที่ ไปวัดค่าน้ำตาลค่าไขมันแล้วมันเป็น13แล้วพี่เจี๊ยบก็ไม่นิ่งนอนใจเนาะเพราะว่าเราก็อยากมีชีวิตอยู่ยาวนานนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญกัญชามันช่วยได้นะคะกัญชาช่วยได้เยอะแยะถ้าใครก็ตามที่มาฟังพี่เจี๊ยบพูดอยู่บ่อยๆในเรื่องของสารสกัดกัญชาว่ามันช่วยอะไรกับร่างกายเราได้บ้างก็จะเข้าใจนะคะว่ากัญชามันช่วยในเรื่องของหลอดเลือดได้นะมันช่วยในเรื่องของภาวะเกิดการอักเสบนะเกิดการอักเสบได้เพราะว่า โรคต่างๆพวกนี้มันเกิดจากการอักเสบภายในนะคะซึ่งเราไม่มีวันรู้ค่ะว่าตรงไหนเราเกิดการอักเสบแต่สิ่งแรกที่เราสามารถจะดูแลเขาได้ก็คือพยายามนะลดความเสี่ยงนะลดความเสี่ยงต่างๆของการเกิดความเสี่ยงในเรื่องโรคต่างๆเช่นเราก็หลีกเลี่ยงนะคะอะไรบ้างนะคะที่เป็นสาเหตุให้เกิดความเสื่อมเป็นโรคต่างๆนะคะก็คือพวกแอลกอฮอล์นะคะดื่มได้นิดหน่อยนะคะผู้ชายก็ดื่มได้วันละ2แก้วไม่เกินผู้หญิงก็วันละ1แก้วได้ดีทีเดียวช่วยในเรื่องของหัวใจนะแต่ถ้าดื่มมากๆเนี่ยก็อันตรายนะคะทำลายตับนะสูบบุหรี่นะคะก็ทำให้ร่างกายเกิดสารพิษเกิดการอักเสบนะคะซึ่งก็ไม่เป็นผลดีต่อร่างกายนะโรคทุกโรคมันสัมพันธ์กันค่ะมันเริ่มจากอะไรก่อนเริ่มจากการกินก่อนนะคะพฤติกรรมการกินกินอาหารที่ไม่ส่งผลดีต่อร่างกายนะคะกินอาหารพวกไขมันพวกของหวานเยอะๆนะคะทำให้เลือดเป็นกรดนะคะพอภาวะเลือดเป็นกรดปั๊บเนี่ยทุกส่วนของร่างกายต้องทำงานอย่างหนักนะคะในการที่จะไปฟื้นฟูมันนะคะในการที่จะไปซ่อมแซมมันต้องทำงานอย่างหนักเมื่อเกิดการทำงานอย่างหนักปั๊บเนี่ยนะร่างกายก็เกิดสารพิษเยอะนะพอเกิดสารพิษเยอะพออายุเรามากขึ้นเนี่ยทุกส่วนในร่างกายมันทำงานไม่ไหวอะค่ะนะคะมันทำงานไม่ไหวโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยหลับได้นอนด้วยคนที่นอนน้อยคนที่นอนไม่มีประสิทธิภาพคนที่เครียดคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย สิ่งเหล่านี้นะคะส่งผลให้ร่างกายทรุดโทรมทีนี้พอเรามันทรุดโทรมมันเป็นแล้วเราเป็นแล้วมันไม่มาโรคเดียว พอมันเป็นแล้วมันมาหมดเลยค่ะนะเพราะว่าร่างกายมันแย่แล้วค่ะเหมือนเป็นโดมิโนเลยค่ะมันกระทบหมดเลยเป็นเบาหวานปั๊บอะไรเกิดขึ้นโรคความดันตามมาโรคไตตามมาโรคหัวใจตามมาเลือก เบาหวานขึ้นตาน้ำตาลขึ้นตาตาบอดสารพัดเลยนะคะจะส่งผลทุกอย่างทุกระบบเลยมันสัมพันธ์กันหมดเลยเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังและดูแลตัวเองถามว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อมันไกลตัวเรานะเราก็จะไม่ให้ความสำคัญกับมันแต่เมื่อไหร่ก็ตามเรื่องพวกนี้มันเกิดกับคนที่เรารักมันเกิดกับคนในครอบครัวของเราอันนั้นแหละค่ะเราถึงตระหนักขึ้นมาแต่บางครั้งเนี่ยมันไม่ทันค่ะ บางครั้งมันสายเกินไปอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราได้รู้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เราทำความเข้าใจกับมัน แล้วก็เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่เดี๋ยวนี้นะคะ เราก็ยังมีชีวิตอยู่ได้ยาวนานนะ ไม่เสี่ยงต่ออะไรตั้งหลายอย่าง คือ 1 ไม่เสี่ยงกับภาวะที่ เป็นโรค 2 ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ดูแลตัวเองตั้งแต่ทุกวันเนี่ยเริ่มต้นดูแลตัวเองทุกวันทุกวันออกกำลังกายวันละนิดวันหน่อยทำใจให้สบาย จริงๆแล้วสุขลักษณะการใช้ชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่รู้หรือว่าเราคิดว่ายังไม่ถึงเวลา <laughs> นะคะ ยังไม่ถึงเวลายังหนุ่มอยู่ ยังไม่ถึงเวลาที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรอกเพราะยังแข็งแรงอยู่กินอะไรก็กินได้อยู่นะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องตระหนักนะบางครั้งเนี่ยเวลาเราเห็นอะไร อย่างหลายอย่างที่เขาแชร์มาเนี่ยให้เราตั้งสติสักนิดนึงแล้วก็ดูว่าสิ่งเหล่านี้นะคะเราสามารถป้องกันได้ไหมป้องกันได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นมะเร็งเราก็ป้องกันได้นะคะทุกโรคป้องกันได้โดยการเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนอาหารการกินใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตใหม่นะเราก็จะได้ชีวิตใหม่คืนมานะคะเพราะฉะนั้นพี่เจ๊ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลัง ดูแลตัวเองหรือทุกคนที่กำลัง มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะหรือคนที่กำลังดูแลผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเข้านอน4 ทุ่มนะคะถ้า4 ทุ่มยังนอนไม่ได้ก็ประมาณ5 ทุ่มนะประมาณ5 ทุ่ม 5 ทุ่มครึ่งหลับนอนให้เต็มที่เลยในช่วงเวลานั้นแล้วก็ตื่นมาด้วยหัวใจที่สดใสนะคะแล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่ดีที่มีประโยชน์นิดเดียวไม่เยอะนะคะกินไม่เยอะค่ะร่างกายไม่ต้องการเยอะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็หมั่นดูแลตัวเองนะพี่เจี๊ยบก็มาพูดในเรื่องของสุขภาพให้เราได้ฟังกันทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์นะคะพี่เจี๊ยบพูดไปมันก็ได้กับตัวเองด้วยเพราะพี่เจี๊ยบก็ต้องทำด้วยนะคะทำมากทำน้อยทำได้แค่ไหนอันนั้นอีกเรื่องแต่ว่าเราก็อยากมีสุขภาพที่ดีไม่ป่วยเนาะเพราะเวลาป่วยแล้วมันทุกข์ทรมานกับตัวเราแล้วกับคนรอบข้างที่รักเราด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้สุขภาพที่ดีต้องทำเองค่ะไม่มีใครทำแทนเราได้นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะคะแล้วตื่นมาพรุ่งนี้เช้านะคะออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงทุกวันเดี๋ยวมันจะชินเองนะคะก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ